สิว่าแม่ใหญ่เจ้านั่นล่ะ
ให้เขาเย่บลาก่อนแน่อีหามึงเอาไม่สมมติว่ามึงนั่นมาปึ๊บ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอาเย่บลา
เจ้านั่นล่ะ
เจ้าน่ะล่ะแม่ใหญ่
เจ้านั่นล่ะแม่ใหญ่
มึงมึงต้องย้ำคำนี้
เออเจ้าน่ะแม่ใหญ่กว่า
แม่ใหญ่เจ้าน่ะล่ะแม่ใหญ่
เจ้านั่นล่ะแม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่มึงตีเออเอาไหมมึงต้องส่งให้ได้ก็จะเป็นแม่ใหญ่ปีเอง
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอ้าเย่บลา
เจ้านั่นล่ะ
แม่ใหญ่
เจ้าน่ะล่ะแม่ใหญ่อีปอบ
แม่ใหญ่ เจ้านั่นล่ะแม่ใหญ่เจ้านั่นล่ะแม่ใหญ่เอามามาก่อนแม่นบอก
เอาไม้เปิ้
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอ้าเย่บลา
เจ้านั่นล่ะแม่ใหญ่เออ
โอ้ ยไม่ใหญ่แม่มึงตี
เออ
เย่ตัวนี้เย่
เออ เจ้านั่นล่ะเอื้อย
เออเย่กับเย่กันเนาะเออเย่กับเย่
เอื้อยกะเอื้อย
เออ
เออเออ
เออเย่กับเย่
เออ เอื้อยกะเอื้อย
กำลังเล่งทรงอยู่จ้ะเหลืออีก
สวัสดีครับอาจาร
สวัสดีอาจารย์ครับ
ย์
มามาอีกแล้วเพิ่งมาอีกค่ะ
<laughs> ชื่อว่าพระอาจารย์ใช่ไหม
เสียงกับพ่อมีปะแม่ป่า
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้หัวน้ำเพิ่น
เออ
อันเนี้ย
เงี้ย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 
อันนี้ไม่เห็นบ่
หน้าแรก
จะได้ชอบไปจะได้ชอบไปก็
ที่บอร์ดนี่ไปนี่
โชว์น้องมะนาวหน่อยแล้วก็จะ
ยังอีก
ช่วยหยัง
เพลงโมซาร์ทเด้โอ้ย
โอ้ย เอาเสียงเอาเพลงเขาสาก
เออจำเออจำเพลงได้อยู่
เตาไปไหนไปตีพ่อ
ให้แม่แม่เห็นหน้าก็ดีใจแล้วเนาะค่ะแม่แม่เนาะ
แมนคร
น้องพอลงัว่าน้อง
บ
ของฝากจากประเทศนอก
พอรีเมียใหม่เพิ่มเปลี่ยน
ใช่คือบอก
พี่น้องเอ๋ยรายการเพลงจบแล้ว
มาจากอเมริกา
อยู่สอบไหม
กดคอลเลกชันใหม่มาแล้วสีส้มอยู่เงี้ยน
อ๋อแล้วแล้ว
อันนั้นแม่อันกระเป๋าสีดำมั้งน่ะเออพี่แขกส่งให้ไม่แล้ว
ว่าเป็นกระเป๋า
อันนั้นแม่กระเป๋าอันมัดมัดแขน
ตกใจ
แอร์เม
นึกว่ากระเป๋าแบบ
อันขึ้นเพลงเหรอแม่
แอร์เม
เอา
สีขาวกับไม่ได้
แอร์เมสแอร์เมสบอมึงต้องไปเสืออันนั้นรถ
ได้แล้วแม่นบ่เมื่อวานนี่ได้แล้ว
ออก
มันกระเป๋าก็จะไปหา
มื้อนี้ ได้คือเก่า
เป็นน้ำหอมฟ้าน้ำหอมมันหนัก
ปานน้ำหอมอีหยังน่ะ
น้ำหอมจากอเมริกาแบบนี้
มันคือใหญ่แท้อะ
น้ำ ตางูบ่
เมื่อเอามาสีผมจนอันนี้
ผลิตจากคาแท้
เอามาสีผมจนเหลี่ยม เอาใจพ่อจะเอาไม่แต่จะสีผมไม่สีจัง
หอมปะ
มันเหลื่อมบ่
มันเหลื่อมเหรอ
ผมจะเหลี่ยมเลยเงาแบบเลย
หอมบ่
ไม่กินเหล้าขาวเหรอสู
วายที่แล้วขาวบักสองสาวหลุดนี่แล้ว
หยุดหยุดเงาเลยยังหอมดีหอมดีเลย
เห็นมากินนั่งไหน
หอมอยู่
เออ
ต่อไปเอา มันเหรอครับ
น้องหอมมาเป็นแฟมิลี่
เอาของมันคุ้น
ของมันเคยเนาะ
ของก็อยู่ก็กิน
ประมาณ
เออแต่อย่างว่ากูกับสิเตยก็คือกูสิซ้อมเพลงนั่นล่ะมันร้องมันหลายดอก
ที่ซีชุดดำ
โอ้ยเพลงไหนเนี่ยขอร้องทีเอาเพลงใหม่เนี่ย
เดี๋ยวคนอีซีเดี๋ยวเราไปแดงตามเลยตามเลยอัน
ๆส่งข่าวสาวเลย
แบบแบบ
บอเคลียร์ไอ้ขวัญก่อน ที่แล้วขาวบักสองสาวลงในแก้วแล้วจองแล้วขวัญ
คนทำสคริปต์เขากลับมาแล้ว
สุยาบาสุยาบาเด้อตูสุดดำสปายแดงคะแนนดีกว่าเด้
ไปแล้วไม่มีเพลงพวกนี้
ไม่ มันเป็นเพลงที่
แม่มันเป็นเพลงเป็นก็คือปี
เขียน
บันจักปี
ลงไม้ก็ไม่ร้องนะครับ
ก็คือบางคนเขาหลอกกุหลาบแดงกับกุหลาบแดงเป็นภาษาก็คือบ่าเขา
เห็นอยู่บ่ขนาดจีบสาวนาห้างเห็นอยู่บ่
ไอ้บางเบิ่งจางปาก
หากินไหม
นั่นแล้วมาในสั่นก็จางปางฝางสั่นหรอมันก็แบบเพิ่งกับเตยมันกับมวนนี่แหละ
นั่นแหละ
ไอ้บ้านกะทิ
ถ้าไม่มีเจอมันก็หนาเบื่อเลย
เอาเพลงหากินได้ว่าอะไรเนี่ย
ไอ้บ้านเลยล่ะเอาเลยเติมน้ำมันเลยเลยใส่เอาสองคน
น้องอะไรกันน้องลาน้องไป
นี่หาคนเต็มเลยไม่หมด
ลงมักซา
เต็มเลย
เขาออกมากกว่ามันหลาย
แซมโอ้ยฟานเอาบอกแซมเป็นนางยังไงลูกเอาบอกแซมเป็นนางยังไงลูก
ครับเต็ม
นางยาง
กล่องก็เป็นเหลี่ย
นางก็เลยสิติดกัน
ๆกล่องมาติด
อุ้ย
พี่วัดทำไมเขินอะทำไมพี่เขินล่ะ
กาบงาม
ไม่เขินได้ไงเสื้อตัวเล็ก
เชียเนาะอ๋ออ๋อก็
สู่ก็เล่นนี่อย่าง
ถือกล้องให้หน่อย อีกอีกไม่กี่นาที
ฟาน
คุยกับแม่แม่สิคุยกับแม่แม่
ได้อยู่
เก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
เริ่มกินแล้ว
จะนอนกันจะนอนกันลุ่มห้องตัวบันเริ่มเก่ง
วันนี้
เฮ้ย
แต่จะเป็นเหลียวเมื่อเขาขัดเขา
เออเออ
โอ้ปีนี้มีอาหารตาด้วยแหละ
เออ
ต้องมาห้องดนตรีแบบนั้นแหละมาซ้อมกันเต้ย
จะบอกพี่ก็เป็นตั้งแต่หันหลังอย่างเดียว
เออ
คนเล่นยังเนาะเนาะ
แต่ก่อนก็แต่
คนเล่นอันนี้ป่ะเนาะ
ข้างบนข้างบน
ข้างบน
เขาถนัด
ข้างบนเขาจับ จับจังสี่เนี่ยเขาไม่ได้จับจังสี่
เอาวะ
เนี่ยคือมาเย็น
นั่นนั่นนั่นไม่ไอ้ฉันน่ะ
โอ้ฟ้า
เอาลงหน่อยแม่
ไม่อยากไม่อยาก
แต่ยาเขาก็หลัง
เอง
ยังไม่หมดหรอก
เอาไม่กินน้ำเนี่ย
สองน่ะครั้งแรกเราได้ย้อนเสียได้จองขึ้นแล้ว
ไอ้คนว่าคุณ
เคยว่า
เจ้าขึ้นถือไว้
ประมาณสิบหาที่อะไร
มือนี้กันลองให้ก็มืออีก
อีกแน่สิ
โอ้โหโอ้ยบ่ได้จะคิดความอยากจะคิดมึงในเด้อพี่น้องแต่จริงว่าใครแต่
คลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะครับอุ้ยยังไม่ครบแปดหรอก็แปดก็คุยไปฝากตัวเองหน่อยสิเปิดช่องหรือยัง
ฉากนั้นจะแค่อย่างไทยตะเนาะบ่ได้กดไทยขนาดบ่มีหยังดอกค่ากำกับอย่ามันออกมาพอดีวันนี้เราเป็นผู้กำกับครับเต
เพราะว่ากำกับเองเลยเรื่อง
พ่อแม่แม่ขออนุญาตทุกคน
หน้าใหม่
เอาเนี่ยลูกกระย่านแม่แม่ไอ้ไอ้น้องๆคุณบาหลายอยู่เลยแต่บางเทื่อเราก็อยากให้งานมันออกมาดีเนาะบาบาหลานเนาะ
บาวาดอก
เจอดีแน่
ฝากเลยนั่นช่องมานานั่น
ฟังแล้วครับเมื่อกี้ฟังแล้ว
โอเคโอเค
บนบรรณพงศ์ลำเพลิน Official ตอนนี้มีอยู่สาม
สามไหนพี่หมื่นหก
บอ
อ๋อของตัวเต็ง
ตอนนี้มีมือมีอยู่สามอยู่ปะสามล้าน
อ๋อสามล้าน
บอสามคนครับ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิพ่อสิบ
โอเค
ขอขอบอกอะไรอย่างเงี้ยเขาขอแล้วบอกว่าเขาจะบอกแล้วเครียด
นั่นก็
ถ้าครบแปดละปีในเด้อ
โอเคครับ
เราทำตามที่เรา
เอาครับผมฝาก
แม่
เกี่ยว
เห็นอันเห็นหยางามโอ้พอดีมันเปลี่ยนนะแม่
เออแม่นมันอัวน้ำฝนตกอยู่
มึงในงามเนาะ
เออ
นี่แน่นี่แน่อย่าจื้อบัดนี้ทำความสะอาดไปน้ำตัว
เห็นมาสอบแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอย่างสิ
เอาเวลาว่างเนี่ย
เอาเกี่ยวให้
เจ้าอย่าไปง่วงบ่แม่
พี่น้องอยากเห็น
เมีนไม่ทำอะไรอะ
เกี่ยวหยาไปงู
ง่วอยู่ใส่
เออก
ว่าเราเดี๋ยว
อาดบอลอยู่
มันก็เลยมาเกี่ยวสิพี่ปอ
เออ
เกี่ยวซื้อ
เกี่ยวซื้อ
หลักฐานเกี่ยวซื้อก็ไปน้ำ
เขาไม่ได้เกี่ยวถึง
เกี่ยวซื้อก็ไปนั่งมาเลย
เกี่ยวซื้อเอาไปน้ำ
เออ
เดี๋ยวไปให้ลูก
เอ็ดดีเนาะเกี่ยวไปลูกไส้
ให้ลูกใต้สายฟ้า
เอาเอิ่น
สายฝน
เออสายฝ่าสายฝน
เออน้องที่ฟ้าลุ่ง
กับโพดกับโพดจะได้คักจะได้แน่
อ้าวก็บอกว่าจะมาหาเงินหาข้าวกินเนาะ
เอาผู้ใดกินหยา
แก้ม
มึงเอาไปอย่างเกี่ยว
เอาไปว่ามันต้องสนใจสิคิดว่า
<laughs>
เอา
เอายายมาหลบอหย่างอยู่นี่เอ้าบ่ปากบ่ติ่งน้ำหมูเบิ่งเลย
นี่ผู้ใดอะ
ยังล่ะ
ย่าหยังบุญ
ได้แก้มต้น
ย่าแก้มบ่
โอ้ย
มานั่งหลีในรถจ้า
นี่แหละครับพี่น้อง คนที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาก
คาถาเขากับตัวสีเหลี่ยวเนาะ
ๆโซเชียลครับนี่แหละพอดีมันก็สิแปลนพอดี
โอ้ยพอดีแม่
เจ้าหยาไปงัว
รถเก๋งคันงามงาม
เออนี่ล่ะรถแก
ตั้งใจอันหยา
แกหยา
อ๋อรถแกคุ้ย
เออแกโอ้อีผัก
แก้ได้เบิดทุกอย่าง
เอ อแกหอดมึงกูนี่ฮะ
บอกดีๆนะ
ระวังรอบสอบเพลงเจ้าเอาไหมเอาเอาเอ็นเอายายเอ็น
เนื้อใจป่ะ
เออไปแล้ว
นี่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 มา
โอ้ยขอแปดนาทีเถอะ
เอา
ครบแล้วแม่
หอดเด้อเดี๋ยวก็สิรอหอดหอดมันเกี่ยวบ่นี่
เอาตามสบายครับตามสบาย ไปซ้อมร้องเพลงต่อนะครับนี่เอ้ยหอนหอนหอนโอ้ยแดดหอนเพลงเดือดเลยบ่ยองเลยบ่เป็นยัง
แล้ว
สวัสดีครับ
เสียงมันเย็นเลยตี
แอร์ก็จะเปิดปุ๊บตั้งห้องร้องเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ถึงที่ไหนก่อน
ไม่ใช่หนาวนะไฟดูด
เฮ้ย
ใจได้สูงลูกชิ้นเดียวกูเนี่ย
ประมาณเนาะอะไรนะ
แม่มันขอมาแม่
เมื่อวันไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้
งานไปตรงมาทางหาเปิดเปิดประตูมาเปิดทำทานได้แบบบรรลุเรื่องอย่างก่อนเลย
เอาเลยเด้อ
อ่า
เอาเขาเห็นคอนเทนต์
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่ง.